แปลความเห็นชื่อกระทู้ไฮหมกมุ่นกับแบล็คพิงค์ที่โคเชลล่า กระทู้นี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าไฮอาจให้ความสนใจเป็นพิเศษกับแบล็คพิงค์โดยเฉพาะในช่วงการแสดงของพวกเธอที่โคเชลล่าซึ่งกลายเป็นประเด็นในวงกว้างหลังจากที่รัฐสภาเกาหลีใต้ได้เรียกตัวแทนจากไฮ มาไต่สวนเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนากฎหมายในอนาคตเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงและเศรษฐกิจ ในการไต่สวนนี้ไฮถูกขอให้เปิดเผยเอกสารเกี่ยวกับการดำเนินงานและแผนการต่างๆซึ่งนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับวงการบันเทิงในหลายด้านรวมถึงข้อมูลที่มีการพาดพิงถึงค่ายเพลงอื่นๆและการจัดการต่างๆโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับ BLACKPINK และลิซ่ามีการเปิดเผยว่ามีเอกสารบางส่วนที่ระบุถึงการบริหารจัดการเกี่ยวกับลิซ่าและแฟนคลับของเธอโดยเฉพาะ การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวทำให้เกิดข้อกังวลในหมู่แฟนคลับที่สงสัยถึงท่าทีของไฮ ที่อาจจะมีการจับตามองหรือสนใจใน BLACKPINK มากเป็นพิเศษ แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆ ได้เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อย่างในเกาหลี ทุกครั้งที่มีปัญหามักจะโทษลิซ่าอย่างชัดเจนทั้งที่ใครๆ ก็เห็น BLACKPINK เป็นวงที่ดังมาตั้งแต่เดบิวต์ นี่คือการเหยียดเชื้อชาติอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าหมกมุ่นกับโคเชเลอร์ ถ้าขาดความสามารถก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ เรื่องการเหยียดเชื้อชาติเกี่ยวกับลิซ่าเริ่มมีการพูดถึงถ้ามีการพูดถึงตรงๆให้อาจเจอปัญหาใหญ่ น่าจะมีแฟนต่างประเทศโกรธมากนี่มันเหยียดเชื้อชาติชัดๆ BLACKPINK ไม่ได้เป็นที่หนึ่งตั้งแต่ก่อนโคเชเลอเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนกลิ่นอายของชายแท้ลอยออกมาจากข้อความนี้ โคเชเลอเป็นผลจากความนิยมของ BLACKPINK ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ดัง นี่คือทฤษฎีสมคบคิดอะไรวะ ดูเหมือนการวิเคราะห์ของพวกเขาผิดตั้งแต่ต้นเพราะมองจากมุมมองของตัวเอง BLACKPINK ประสบความสำเร็จเพราะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งตั้งแต่เดบิวต์ การเปรียบเทียบแฟนๆของศิลปินหญิงและชายมันขำมากทุกคนรู้กันว่ามันไม่ถูกต้องและแฟนๆของลิซ่าก็มักจะถูกกล่าวหาอยู่ตลอด บริษัทเหยียดเชื้อชาติ ดูเหมือนจะเป็นเพียงการหมกมุ่นของไฮที่ไม่มีข้อมูลแน่ชัด แต่ที่นั่นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของการล้มเหลวจริงๆเริ่มต้นความสำเร็จนี่มันตลกมาก ถ้าข้อมูลนี้ถูกแปลออกไปต่างประเทศน่าจะเกิดเรื่องใหญ่ และพวกเขายังคงโยนความผิดให้ลิซ่าอย่างต่อเนื่องมันบ้ามาก BLACKPINK ดังมาตั้งแต่เพลง Whistle แล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทษลิซ่าว่าเป็นต้นเหตุทั้งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนแถมยังเหยียดเชื้อชาติอีก ทุกครั้งที่มีปัญหาก็โทษลิซ่าว่าเป็นแฟนคลับเป็นปัญหาทั้งที่พวกเขาเองต่างหากที่เป็นคนทำ ส่วนแฟนๆชาวไทยก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอย่าง ในส่วนของ BLACKPINK ที่ไปโผล่ในรายงานของไฮนั้นคือความเห็นของชาวเน็ตนะเพราะรายงานมันบอกความคิดเห็นจากภายนอกไม่ใช่ความเห็นภายใน การเปรียบเทียบแฟนๆของศิลปินหญิงและชายมันขำมากทุกคนรู้กันว่ามันไม่ถูกต้องและแฟนๆของลิซ่าก็มักจะถูกกล่าวหาอยู่ตลอด อันนี้ชัดเจนเพราะช่วงหนึ่งมีทำเป็นกระบวนการจริงๆบพ.ประสบความสำเร็จในฝั่งหญิงไม่ว่าเรื่องอะไรต้องมีคนโยงฝั่งชายมาเสมอซึ่งปัจจุบันณตอนนั้นคนก็มองกันว่าแฟนวอกันเรื่องปกติต่างฝ่ายต่างเป็นผู้กระทำและถูกกระทำแต่ปัจจุบันวันนี้เวลาผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างนั้นมาแล้วลองย้อนกลับไปดูว่ามันปกติจริงไหมที่พยสักคนต้องมีวงผู้ช่วยตามติดเป็นเงาตามตัวซึ่งถึงตอนนี้ที่บพ.สามารถสลัดสิ่งนั้นทิ้งออกได้อย่างสิ้นเชิงแล้วถึงตอนที่สมาชิกทุกคนอยู่เหนือวงจรอุบาทพวกนี้แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฉันก็ประสบความสำเร็จ เจ้าจะในแบบลูกพยอและไม่ว่าหน้าไหนก็ตามไม่มีผลในเส้นทางที่ฉันเดิน ในชี้บอกเป็น fake news เปลี่ยนบทเป็นแค่ความเห็นชาวเน็ตซะและเอาไงแน่แต่พอโดนรัฐสภาต้อนเข้าก็ไม่เห็น CEO defend ตัวเองแบบที่ชี้ทำเลยเก่งแต่เล่นข่าวเป่าวอ อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้ stan ตึกไหนเน่าคิดว่าเอกสารจากการตรวจสอบของ audit ที่นำไปเปิดในสภาเป็น fake news อันนี้อยากรู้จริงๆอนนี้ก็น่าจะกำลังวิเคราะห์แอปอยู่บพนี่มันเจ๋งจริงๆทำคนดิ้นตั้งแต่ติ่งยันผู้บริหาร ไม่ได้ประหลาดใจอะไรแต่แค่ไหนเน่าทำมันไม่ได้เกิดกระทบลิซ่าขนาดนั้นเลยส่วนใหญ่ที่โดนตอนนี้แล้วคนพากันเข้าใจผิดตามก็เกิดจากOT3กับติ่งวงอื่นมาช่วยเหยียบลิซ่าทั้งนั้นแม้กระทั่งตอนชื่อด้อมลินลี่นั่นก็ด้วยแทนอที่จะช่วยกันปกป้องดันไปเข้าข้างไหวหว่าติ่งลิซ่ารังแกเด็กจ้าพอเป็นลิซ่าอะไรมันก็เลวก็ร้ายไปหมดคนอื่นดีขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพอลินลี่ออกโรงช่วยลิซ่าคืนบ้างก็กลายเป็นว่าลินลี่คือคนร้ายคอยกัดคนอื่นทั้งที่พวกแกรุมลินลี่ก่อนแท้ๆก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้มีคนยอดนำหน้าลิซ่าไปแล้ว ก็หวังว่าOT3จะรักกันเหนียวแน่นไม่แตกคอกันไปก่อนเพราะยอดเหมือนที่ทำกับลิซ่าก็แล้วกันจ้ารา และนี่ก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนๆวึ่งแอดก็ได้รวบรวมมาให้ฟังกัน ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยอัปเดตข่าวสารอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย